ภายหลังพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่ากองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ดำเนินการเข้าควบคุมและยึดคืนพื้นที่บริเวณบ้านท่าเส้นตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดรวมถึงพื้นที่อาคารคาสิโนธมอดาได้สำเร็จหลังตรวจพบว่ากำลังทหารกัมพูชาได้ลักลอบเข้ามาตั้งฐานที่มั่นในพื้นที่ดังกล่าว จากการปฏิบัติการพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาคารคาสิโนเป็นฐานบัญชาการมีการเพิ่มเติมกำลังทั้งพลซุ่มยิงจุดควบคุมพื้นที่และส่วนปฏิบัติการควบคุมและต่อต้านอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนและเสริมที่มั่นแข็งแรงในบริเวณโดยรอบซึ่งถือเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและอธิปไตยของประเทศไทย การเข้าควบคุมพื้นที่ครั้งนี้ทหารนาวิกโยธินได้บูรณาการกำลังร่วมกับกองทัพอากาศอย่างใกล้ชิดภายใต้แผนการปฏิบัติที่รัดกุมรอบคอบและคำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนเป็นสำคัญส่งผลให้สามารถเข้าควบคุมสถานการณ์และยึดพื้นที่เป้าหมายได้โดยสมบูรณ์โดยไม่มีพลเรือนได้รับผลกระทบ ทั้งนี้ฝ่ายไทยไม่มีการสูญเสียกำลังพลหรือได้รับบาดเจ็บและสามารถตรวจยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามได้จำนวนหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมเป็นหลักฐานตามขั้นตอนทางทหารและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กองทัพเรือยืนยันว่าการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนและยึดมั่นในหลักกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมขอความร่วมมือประชาชนติดตามข่าวสารจากแหล่งทางการและงดการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ล่าสุดมีรายงานข่าวจากกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดหรือกปชจต.เปิดเผยว่าหลังจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้เข้าควบคุมพื้นที่ตลอดแนวชายแดนฝั่งจันทบุรีและตราดโดยเบ็ดเสร็จและอยู่ระหว่างการทำที่มั่นให้แข็งแรงได้เจรจากับภูมิภาคทหารที่ 3 ของกัมพูชาเพื่อให้ดำเนินการรื้อทำลายเขื่อนดักตะกอนบริเวณบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดตรงหลักกิโลเมตรที่ 73 ที่ฝ่ายกัมพูชาทำยื่นลงไปในทะเล ซึ่งเขื่อนดักตะกอนดังกล่าวจะทำให้ทางฝั่งกัมพูชามีพื้นที่ทั้งทางบกและทางทะเลเพิ่มขึ้น และจะทำให้กระแสน้ำทำลายพื้นที่ของหน่วยนาวิกโยธิน 182 มีการกัดเซาะของน้ำทะเลบริเวณริมตลิ่ง ซึ่งทางฝ่ายกัมพูชาได้ยอมรับข้อเสนอดังกล่าว และได้ดำเนินการรื้อทำลายเขื่อนดักตะกอนดังกล่าว ในวันนี้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป จนกว่าจะแล้วเสร็จ ซึ่งหากฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมรับข้อเสนอทำตาม ทางฝ่ายไทยจะตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงบริเวณสะพานเกาะกง ขณะที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวถึงกรณีหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เจรจาให้ทหารกัมพูชารื้อถอนเขื่อน รุกล้ำบริเวณหลักเขตที่ 73 ว่า แม้จะยังรอการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่หากเป็นเรื่องจริงถือเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่ง และขอขอบคุณกองทัพเรือที่ดำเนินการในครั้งนี้ หลังจากที่กัมพูชาสร้างเขื่อนชั่วคราวมาตั้งแต่ปี 2540 ซึ่งทางกองทัพเรือได้พยายามผลักดันการแก้ปัญหามาตลอด แต่ที่ผ่านมายังขาดนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาล นายพีรพันธ์กล่าวต่อไปว่าตลอดช่วงเวลา 28 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่รัฐบาลไทยทำคือการประท้วง ผมพูดเรื่องนี้ทุกครั้งที่มีโอกาส และหลายครั้งที่ผ่านมาไม่มีใครสนใจจริง ผมได้ไปพูดเรื่องนี้เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังระบุว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ผมไม่ตำหนิท่าน เพราะท่านไม่ได้อยู่ในวงการทหารและความมั่นคงมาก่อน แต่คนในวงการนี้น่าจะทราบเรื่องดี และในส่วนของรัฐบาลทำการประท้วง2 ครั้งในปี 2541 หลังจากนั้นก็เงียบหายไป มาประท้วงอีกครั้งเมื่อปี 2564 แล้วก็เงียบหายไปอีก ไม่เคยมีการปฏิบัติการอย่างอื่น นายพีรพันธ์ย้ำถึงความที่ต้องเด็ดขาดว่า ถ้าหากเราเอาจริงเฉียบขาดและลงมือทำ จะสามารถทำได้เสมอ ต้องขอขอบคุณกองทัพเรือที่ปกป้องเขตแดนไทย ครั้งนี้คงไม่มีภาคการเมืองหรือใครกล้ามาขัดขวาง สถานการณ์ที่ผ่านมายืนยันได้ว่ากองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเต็มกำลัง หลังจากนี้ต้องไม่ปล่อยให้มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำอีก ต้องดำเนินการให้เฉียบขาดและฉับพลัน
มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ใครอยากได้ทองนะครับต้องมาสมัคร Top Fan Top Member กับเรานะครับในโอกาสครบ 5 ปีเต็มในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 ครับเป็นโอกาสที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้สนับสนุนเราด้วยนะครับแล้วเราก็จะตอบแทนท่านให้ท่านเนี่ยได้ลุ้นโชคกับเราเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับ รางวัลเนี่ยรวมกว่า 5 ล้านบาทครับสนใจนะครับโทรเลยครับ 024815677 ครับหรือว่าที่ Line @Top Shopping มาสมัครเป็นแฟนกันเยอะๆสนับสนุน Top News กันนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ